ทุกคนด้วยนะ วันนี้ไอด้ากับอเดลจะมาเล่นเบสบอลกันนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราเข้ากลุ่มกันก่อน เอาอเดลรับพี่ด้าก่อน
รับแล้ว
โอเค เล่นเลยนะ
นั่นเลย
เล่นเลย
ไม่ได้เข้ายังนี้
โอเคเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไม่เข้าเลย
เดี๋ยวเราจะเป็นหมาป่านะทุกคน
หนูไปเล่นก่อนนะ
เดี๋ยวเรารอก่อน โอ้ เข้าแล้วอะเดลเข้าแล้ว
เข้าหรอ
ใช่ใช่
ทำไมหนูยังไม่ได้เข้าเด็ก
พี่ดาก็ยังไม่ได้เข้าแต่ด้านบนมันขึ้นสีเขียวมา
เอื้อ ตายแล้ว
ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เย็นสบายจริงๆเลย
เพนกวินเพนกวิน
เพนกวินอะไร
หน้าปกไง
อ๋อแล้วเราอยากให้ทุกคนเห็นหน้ามันเห็นหน้าไม่ได้
จับจับหมาป่า
เฮ้ยค้างสีอะไรสีอะไรเป็นสีอะไรสีเหลือง
มา
อยู่กันสี่คนเลยโอเค
พี่ต้องไว้เพื่อไม่เป็นหมาป่า
พี่ได้เป็นหมาป่า แต่ตัวพี่ได้ไม่เปลี่ยนเฉย
งั้นปีนยังไง
ๆก็ยังเป็นหมาป่าได้
ปีนยังไง
ก็ปีนแบบว่าเดินขึ้นเลยเนี่ย
อ๋อปีนได้แล้วปีนได้ เราตกตายเราปีนได้ใช่ไหม
ปีนได้แบบว่าถ้ามีกำแพงแล้วถ้าเราเกาะอยู่นะเฮ้ยเฮ้ย
สิ
เฮ้ยเฮ้ย
มีลำพอง
เพื่อนมานอนบนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนแบบว่า skill แบบว่า อะไร เล่นอะไรก่อนมัน โอ้โห มีเงินเยอะโอ้โห
ตาย
เดี๋ยวแล้วมันช่วยอะไรเนี่ย
เออ
ใครรู้บอกด้วยนะว่ามันช่วยอะไรนะ
ช่วยความ เขาใช้หินการสร้าง
เดี๋ยวเรา
โคตร
โอเคเพื่อนมันไปละ
โคตร
เดี๋ยวเราเก็บเงินไว้ในนี้ก่อนนะทุกคนเราไปหาของเราตามเดินตามเพื่อนไป
อันนี้เอา เรื่องเมื่อกี้เกี่ยวเลย
ถ้าใครฆ่ากันเดี๋ยวเราไปช่วย เรามารอเอมเมอรัลใช่ไหม
ขวด
เราลองเดี๋ยวเราลองไปเตียงคนอื่นนะทุกคน
ได้ ตี 1 ตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 ตี
จุ๊บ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 หวัดดีหวัดดี
6ตี 8 9 30 31
หวัดดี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 
32 4 4 4
โอเค
ไม่ใช่ไฟเสือ
เดี๋ยวไปบ้านสิเลย
มีดาบ มันอยู่นี่ หนูขอทดลองได้ไหม
ทดลองอะไร
ทดลองไปอยู่
ก็ได้
หนูทดลองไปแล้ว
ก็ใช่
หนูทดลอง
เดี๋ยวไม่ ใส่ชุดเกราะหน่อยอ่ะ
ไม่ใส่
อันนี้ใครจะเอาก็เอาไปนะหนึ่งชิ้น
เอาอะไร
เดี๋ยววางทางไปหาเพชรได้หน่อยเดี๋ยวไปด้านหน้าวางทางไปหาเพชรให้หน่อย
หาไป
ทางไปหาเพชร
ทางไปหาเพชรอ่ะ
ใช่
ไม่ได้ หนูต้องไปเอา
เดี๋ยวไม่ได้เอาไอเอมเมอรัลไปให้เดี๋ยว หนึ่งอัน ก่อน
ไปตั้ง เอา
เอาดิเดี๋ยวมา
ไปดีเลย
ให้ไปหนึ่งอัน
ไหน
ให้หนึ่งอัน อ่ะ แบลสิไม่เอา
ไม่ได้เอา
มาพี่ด้ามาหาพี่ด้ามาหาพี่ด้าเดี๋ยวมาหาพี่ด้า
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอา
โอ้
ไม่ได้ งั้นเราไปที่ฝั่ง นู้นนะ เออฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนู้นดีกว่า
ต้องการหาเพชรไง
เอาให้ต่อ เดี๋ยว
เอ๊ะแปะโอเค
เดี๋ยว
ซื้อบล็อกก่อน เป็น16เอ้ยเดี๋ยวเราต้องขุดก่อนนะทุกคน โอ้โหเดี๋ยววางแบบ วางช้าเกิน
เอาตัวบล็อกตรงนี้ ตัวบล็อก ฮะ
วางช้าเกิน
ไม่ได้ลองวางดู
<laughs>
ตัวบล็อกฮะ ตัวบล็อก
ไอตัวนั้นมันเอเลี่ยนมันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราต้องเปิดอันนี้ก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขุดก่อนนะเด้อ
ไม่ได้ผมหนูลงไป
ฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน
สวรรค์แล้ว ยังดีพี่
ชึบชึบโอ้โหอเดลตก
ตกสวรรค์ตาย
อเดลเดี๋ยวอเดลแล้ว iron แล้วอเดลถือ iron ไม่ใช่หรอ
ไม่
มันมี iron เก็บไว้ในตัวเดลแล้วเดลตาย
ไม่เป็นไร
อเดล
ค่อยเลย
อเดลไม่มีอะไรเลยนะในตัวน่ะ
ได้ต่อย
พี่ได้ไปด้วยอ่ะพี่ได้ไปด้วยอ่ะ
สิ
เดี๋ยวพี่ได้ไปด้วย
ไม่ได้ อาวุธหนูไม่ดี อาวุธหนูไม่ดีไม่มีเกาะ อยากไปซื้อ มันซื้อไม่ได้ ก่อนหนูไม่แข็งแรงพอ ก่อนหนูใช้อะไรกัน ก่อนหนู50 บาท ไม่
ทำไมทางอเดลมันเยเย
เดี๋ยววาง อ๋อ เมื่อกี้ เตะแล้วต่อยต่อยแล้วเตะ
อเดลไปกับพี่หน่อย
หนูขอใส่ชุดก่อน
โอเค
ใส่แค่เกาะธรรมดาก่อน
เฮ้ยเออ ช่วยด้วยช่วยด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วย เออตาย
เฮ้ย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 กระโดดกระโดดกระโดด มาแบบนี้เหรอมาแบบนี้เหรอเตะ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  ต่อสู้ โอ้ ได้ไหม ตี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 มัน
อเดลมันไปบ้านมันไปบ้านอเดล
ตีตีตีมัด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 มันกระโดดสอง ตีมันขุด
เฮ้ยเดี๋ยวเราลืม เมื่อกี้พี่ดาวเกือบปีนขึ้นไปได้ มันไปขุดบ้านว่ะอเดล
ขุดบ้านเราแบบนี้
เอ้ย มันอยู่ที่บ้าน
ตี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 มันตีมัน
ปีนสิ
กระโดด
อเดลเหลือเราสองคนแล้วแหละ
กระโดดแตกตาย
เพื่อนมันไปละ
เพื่อนมันไป
อืม
เพื่อนมันตกหนักตาย
ไม่เพื่อนมันออกเกมแล้ว
เฮ้ยไม่ได้มันใช้วะมันใช้วะ หรือเปล่า
ช่างมันก่อน
เฮ้ยมันจะใช้ระเบิดหรือเปล่าวะ
เออพี่ดาวก็ว่าไง แต่ช่างมันเถอะ
ดูดูสิ นี่มันเกือบตกตายเอือเราตกตายแฮะ กี้มันโดน ข่อย เดี๋ยวเมื่อกี้มันโดน
สโมกี้ไป
มุกกี้ไป
ยิงผิดคน
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
อาเจจาเดซูฟาเวอร์
มัน
ฮาเดซูเฟ
เฮ้ย
โจนี่โจนี่ซูฟาเวอร์
ฉีดน้ำ ได้
โจเดโจเดโจโจ
ได้กระโดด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 
กระโดดอะไรพี่ได้อยู่ที่บ้าน
บ้าน
อ่ะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านมา
บ้าน
เดี๋ยวเก็บ
ได้เพชรมาสี่
โอเค แต่มันก็ตามมาอยู่ดีนั่น นั่นไงเดี๋ยวมันตามมาแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยมันใช้ระเบิด อย่าอย่าอย่ามาอย่ามาอย่ามา
เดี๋ยวเตียงจะแตก
เตียงแตก
เออตก
เฮ้ย
สม
เจ็บ
สมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุดเตียงอุดเตียง
ไม่ได้
หึ
พี่ได้พี่ได้พี่ได้ซื้อ พี่ได้ซื้อ ทำไมพี่ได้ซื้อมา
เอานี่เอานี่เอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปวางเอาเดี๋ยวไปวางเอานี่ไปก่อน
ไม่ต้องละ พอละ
เอาแค่นั้นไปก่อนเอาเก็บไป
อ้าวมันใช้ EMP แล้วไม่ อุดให้หมดเลย อันบ้านเราจะไป
มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
บ้านจะไปบ้านจะไปหยุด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 ระเบิดระเบิดไม่ได้หรอคือ มาเป็น
เออใช้บิจี้ระเบิดอ่ะใช้บิจี้
ทำไมสิ ที่บน อีลีลาลี
ใช้ไปดีแล้วเบิร์ก็ใช้ไปตา
มันใช้สตูนี่ค่ะ
นี่
วิ่งวิ่ง
เตียงแตกอเดลออกอเดลออก ทุกคนเราแพ้แล้ว แพ้เร็วเกิน ไอ้ skill ปีนี้มัน ใช่เลย
ใช้ได้ใช้ได้อันตอนเราตก
ใช้ได้เลย
เราไม่ตายแต่อันนั้น
เดี๋ยวแล้วเราใช้นกน่าจะดีกว่าไหม พี่ลองใช้นกดูนะ โอเค ไปกด play again กด play again
กด play again
กด play again play again เนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือวิกฤตอันดับ สุดท้ายแล้วนะทุกคนเพราะว่าเราแบบเล่นกันอยู่สองคนนั้นไม่ได้
ไม่ได้หนูไม่มีเพื่อนแล้ว ได้ออกมา
เพื่อนอะไร
ได้ออกมา
ออกไปทำไมอ่ะ
หนูไม่มีเพื่อน
แล้วเดี๋ยวออกไปทำไมอ่ะเดี๋ยวออกล็อบบี้ทำไมอ่ะ
หายชุดไว้ไม่ลืม
คนนึงนะ เราเจ็บตา
เจ็บเท้าเจ็บเท้าเจ็บเท้า
บอกเจ็บตาเจ็บเท้าเลย
เจ็บเท้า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 
อ๋อเดี๋ยวเข้ามาก่อนเดี๋ยวเข้ามาก่อน
โอเคเข้า ไป เดี๋ยว
โอเคไปเล่นเลย
ฮะอะไรนะ
ไปเล่น
เดี๋ยวจะปีนแหละ ไม่ทันแล้วเดินไม่ทัน
เข้าไปแล้วนะทุกคน เข้าแล้ว แต่หน้าจอยังไม่เข้านะทุกคนโอเคหน้าจอเข้าแล้ว โอเคสีอะไรดูสิ
สีเหลือง
สีฟ้า
ทำไมหนูตกตาย
เอาสีเหลือง สีส้ม เอาเล่นกันอยู่สองคนอีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้หนูตกตายได้ไง
เอ้ยเล่นกันอยู่สองคน
กี้หนูตกตายได้ไง
ไม่รู้แต่โอเคพี่มีนกสุดหันษา โอเคสี่คนแล้วพร้อมลุยเลยสี่คน ทำไมน่ากลัวกันจังคนนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะต่อทางไปหาเพชรเลยดีกว่า ตอนนี้เราจะไม่อะไรก่อน จะต่อทางอย่างเดียว นะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้อง อะไรพี่ได้ขอบอก เราต้องเอาไอรอนอะ เก็บไปในกล่อง เอาไอ้นี่ไอ้นั่นเข้ามาอุ้ยดีนะมันต่อทางให้เราอุ้ย ไม่ต้องเสียอะไรเลย มันต่อทางให้ อย่างเยี่ยมเลย ใช่ใช่ มันต่อทางให้เรา
ขอบคุณที่ต่อทางให้เรียน
เราต้องอยู่ที่บ้านดิเราต้องต่อทางไปจากที่บ้าน
โอ้โอ้ ขอบคุณที่ต่อทาง
เราต้องต่อทางไปตรงนั้น ต่อทางไปต่อทางไปต่อทางไป เดินไปเดินไปเดินไป ต่อทางไปต่อทางไป
น้องที่มัน
ต่อทางไปต่อทางต่อทางต่อทาง ต่อทางผิดนะทุกคนอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวตู้
เข้าพอดี โอเค โอเค เราใช้วิธีวับกลับบ้านแทนนะทุกคนเดี๋ยว โอเคใช้วิธีวับกลับบ้าน วับกลับบ้านมาแล้ว เดี๋ยวเราเอาเพชรไปอัปเกรด ตอนแรกเราต้องอัปเกรดเพชรกับ ไอรอนก่อนนะทุกคน
เหาะครับเหาะ
เราอยากรู้ว่านกมันทำอะไรได้เดี๋ยวลองดู
เหาะเหาะหลบได้หลบได้
อ๋อมันช่วยเพื่อนได้เหรอ
นี่มันกดได้ด้วย
เดี๋ยวเราค่อยเอานกไปให้อเดลใช้
เอือ โดนพยองบึง
อเดลมาหาพี่ด้าหน่อยอเดลอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน
อะไร ให้เหรอ
ไปอเดลพาไป
พาไปไหน ไม่เก็บก่อน
ไปด้านหน้าดิ
ตัวหาย
ไม่เดี๋ยวต้องเก็บอีกกล่องนึงเก็บอีกกล่องนึง
กล่องนึง
เก็บอีกกล่องนึงกล่องนั้นคือคนอื่นเอาไปได้นะ
นี่ หาย
ยังอยู่
เอาละ หนูจะใส่
โอ้โห ช้ามากเลย
กล่องใหม่ ได้ใส่กล่องใหม่แล้ว ทำไมหนูมี อันนั้นด้วย
ไปเร็วไปเร็ว
ทำไมนกหนูไม่มีแล้ว
นกพี่ด้านี่
ไม่ได้เอาใส่หนูไป
ก็พี่ด้าอยู่กับเร็วตอนเนี้ย
บอกแบบนี้ หอบหอบไป
โอเค พี่จะตายเลย
ตายได้ไหม
หลังจากการเป็นนก
เฮ้ยมันต่อยแบบดับเบิลอะ เปียตรงนี้ไหม
วิ่งอะไรไม่ได้อยู่ที่บ้านเนี่ย
นั่นไง
มันค้าง
ปึ๊บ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  แตกตาย ใช้ค้อนโหด ด้วย
โอเคพี่จะไปกับเร็วเหมือนเดิม
เดี๋ยวต้องขอไป
นี่ไงพี่กำลังบินตามเร็วอยู่
ไม่ชอบเกาะ ขอไปนี่แตกตาย
เอาพี่ดาเอา
มันแค่ดูมัน เหาะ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 กระที่ เหาะกระที่เอือ ตายเลย
ทำไมเร็วตายรัวจัง
ทำไมจริงเราตายรัว
ไปด้วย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 
ได้เหาะพี่ดาต้องเหาะเหาะไป พี่ดาต้องเหาะบินบินพี่ดาต้องแอบบิน เพราะอันนี้มันปีนยากจัง ปีนยากโคตร เฮ้ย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 
พี่ดาหิวเลือดเร็ว
รีโปร
พี่ดาหิวเลือดอยู่หนีหนีอะเดี๋ยวหนี
โปรนี่หว่า
พี่ดาไม่น่าไปกับเร็วเลยตัวละครพี่ดา
พูดจริงโหดจริง โหดแท้
โหดแท้เลยเร็วกัด มันก็โหดจริงนั่นแหละแต่อเดล
บินบินบินเมื่อกี้บินบินแตกตาย โหดโหด พี่ดาลองสู้เองแตกตาย หอบไป เหาะ ไอ้ตก
เฮ้ยจะไปเลย
ไปแล้ว
เฮ้ยมีคนมาตีเตียงอ่ะ เตียงแตกเลยสีฟ้า
ตีเตียงใช่ไหม
เออ
หนู
เตียงแตก
หนูปิน หนูไม่มีทางตาย มันจะขโมยดิ มันจะขโมยดิ
โอ้โอ้โอ้ตายเลย อ่ะเดี๋ยวนะ ทำอะไรอ่ะ อ่ะเอาด้วยเอาตัวนี้ด้วย
ตกแตกตายได้ไง
โอเคงั้นเราจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน ตายกันเนี่ย โอเค บ๊ายบายทุกคน